สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาทัวร์เที่ยวถนนลอยฟ้าจังหวัดน่านแล้วก็ถนนเลขสามนะคะ อันนี้เราจะมาทางอำเภอสันติสุขนะคะอำเภอบ่อเกลือเนาะก็จะมาทางถนนเลขสามค่ะ โดยที่มันจะมีจุดรับถ่ายภาพตรงนี้นะคะ แล้วก็ขายหวยขายของกินเต็มเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งของจังหวัดน่านนะคะ ที่เรามาเที่ยวเนี่ยเราก็ต้องได้ถ่ายรูปนะคะ เขาจะมีที่จอดมอเตอร์ไซค์ที่จอดรถยนต์นะคะ กว้างขวางเลยค่ะ รถก็จะไม่ค่อยมีนะคะ เดี๋ยวเราจะ ขี่รถขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็ถ่ายวิวค่ะ วิวก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเวลาประมาณตอนเที่ยงกว่าๆนะคะ เมื่อขับไปเรื่อยๆนี่ก็จะเห็นทางชมวิวระหว่างที่ลงไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย มันจะโค้งแล้วก็ลงไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็นจุดชมวิวหนึ่งเนาะ โดยที่จะมีทั้งโค้งเลขศูนย์โค้งพับผ้า โค้งเลขสามนะคะ มีหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นทางลงนะคะ ต้องลงเกียร์ต่ำอย่างเดียวเลย เพราะว่าถนนเนี่ยลาดชันมากเลยนะคะ ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบค่ะ ช่วงที่เราไปเป็นปลายฝนต้นหนาวนะคะ บรรยากาศก็จะมีฝนตกปรอยๆหน่อยนะคะ ในระหว่างทาง เมื่อเราขี่ตรงไปเรื่อยๆนะคะ มันจะเจอสามแยกเนาะ ถ้าเราขี่ตรงไปเนี่ยจะเป็นอุทยานแห่งชาติขุนน่านตรงนี้เลยนะคะ ก็จะไปทางสปันไปทางบ้านเวนนะคะ แต่ว่าเมื่อเราเนี่ยอย่าเลี้ยวไปทางซ้ายนะคะ ก็จะเป็นการย้อนกลับไปในเมืองน่านนะคะ เป็นถนนลอยฟ้าแบบนี้เลย ที่เป็นจุดแลนด์มาร์คหนึ่งนะคะ ที่เขาชอบถ่ายกันเนาะ ก็จะเป็นถนนบนสันเขาลอยฟ้าสูงๆแบบนี้เลย เราก็จะไปเป็นทางปัวนะคะ ซึ่งก็จะเจอจุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า แล้วก็อุทยานแห่งชาติดอยภูคาด้วยนะคะ ก็เป็นวิธีการสำหรับการเที่ยวน่านเป็นวงกลมง่ายๆสำหรับมือใหม่ค่ะ ใครที่ยังไม่ค่อยเจนทางหรือว่าขับรถไม่เก่งก็สามารถมาได้นะคะ ทางก็ไม่ได้ลำบากมากมายขนาดนั้นเนาะ แล้วก็คุ้มค่ากับวิวที่เราได้มาค่ะ ยังไงก็ลองไปเที่ยวน่านกันดูนะคะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจปีนี้เนาะ